โอ้ นี่สวยยังกับเจ้าหญิงในนิทานเลยนะพี่พันธุ์
จะว่าไปนะเจ้าค่ะนางวนิดานี่สวยกว่าคุณปราณีกับคุณพิสมัยนะเจ้าค่ะ
คุณแม่คะ นางวนิดามันได้หน้าไปเต็มๆเลยนะคะ เราจะทำยังไงดีล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกอย่าลืมสิวันนี้วันเกิดแม่ นางวนิดาเนี่ยไม่ได้เกิดหรอก
นี่แหละจ๊ะภรรยาพ่อใหญ่
ใช่ครับ วนิดาภรรยาของผมครับ
พ่อใหญ่พาแม่วนิดามาแล้วเหรอ
ครับ
เดี๋ยวไปนั่งด้วยกันจะได้กินข้าวด้วยกันซะเลย ไปค่ะเชิญค่ะ
เออวนิดา ถ้าเกิดว่าเธอไม่สะดวกใจจะไปร่วมโต๊ะกินข้าวกับแม่ฉันก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่กลัวอยู่แล้ว วันนี้สวยจังเลยค่ะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นั่งตรงนี้แหละ
หนูวนิดานี่ลูกเต้าเหล่าใครคะ
เป็นลูกในดาวค่ะ
ลูกในดาว ชื่อคุ้นๆนะคะ ไม่ทราบว่าสกุลไหนเหรอคะ
วงวิบูลย์ค่ะ ในดาววงวิบูลย์
ดาววงวิบูลย์ เจ้าหนี้หน้าเลือดนั่นเหรอคะ
อ๋อเจ้าหนี้เงินกู้
คนนั้นล่ะค่ะ ในดาวเนี่ยนอกจากจะเป็นพ่อของวนิดาแล้วยังเป็นหลานชายแท้ๆของคุณหญิงมนทาด้วยค่ะ
อ๋อ
พี่พันธุ์ ถ้าทางคุณนายน้อมนี่จะจงใจทำให้คุณนิดขายหน้านะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
คุณหญิงมนทาพี่สะใภ้คุณนายอะเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณหญิงมนทาที่หนีไปกับชายชู้นะคะ ไม่เท่านั้นนะคะ คุณหญิงมนทาคนนี้ล่ะค่ะที่ขโมยเครื่องเพชรประจำตระกูลมหาศักดิ์แล้วก็เอาไปปรนเปรอชายชู้ อุยตายจริง ฉันพูดอะไรมากไปหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่มากไปหรอกค่ะที่คุณแม่พูดนี่ยังไม่ถึงครึ่งของเรื่องสาวโชว์เลยนะคะ
อ๋อเหรอจ๊ะ
เอ่อเรื่องนี้ยังไม่มีใครพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องจริง กรุณาให้เกียรติวนิดาด้วยนะครับ
ทำไมต้องพิสูจน์ด้วยล่ะคะคุณพี่ ในเมื่อใครๆเขาก็รู้ว่าเป็นเรื่องจริง จริงแท้แน่นอนที่สุด
จริงหรือไม่จริงเนี่ยถามผมดีกว่าครับ
คุณพ่อ
เฮ้ย แทรกเข้ามาได้ยังไงไม่เห็นหรอว่าที่เต็มแล้ว
ผมจะนั่งตรงนี้ จะนั่งใกล้ลูกเขยผม จะทำไม เดี๋ยว ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ <laughs> ผมดาววงวิบูลย์ เจ้าหนี้เงินกู้ พ่อค้าหน้าเลือด หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างที่คุณชอบเรียกกันน่ะ ผมเป็นพ่อวนิดา แล้วก็เป็นพ่อตาของพันตรีประจักษ์ โอ้แหม ยินดีมากเลยนะเนี่ยที่รู้จักทุกคนเนี่ยยินดีมาก <laughs> หม่อมนี่หน้าตาคุณคุณ เอาพัดลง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  อ๋อนึกออกแล้ว ผัวหม่อมเป็นหนี้ผมสามพันบาท
ไม่จริงโกหก
ไม่ได้โกหกเอ้าดูสัญญาเงินกู้ไหมดูดูดูไหมดูไหม
ไม่ดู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 
ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็ อุ้ย คุณหญิงจันฉาย
แกรู้จักฉันได้ไง
ลูกสาวกับลูกชายคุณหญิงจันฉายเนี่ยเป็นหนี้ผมคนละห้าพันบาทครบกำหนดใช้ภายในสามวันนี้ช่วยบอกเขาด้วยนะว่าให้เอามาคืนด้วย <laughs> เออมันแปลกจังเลยเนาะทำไมคนแถวๆนี้ เป็นลูกหนี้ผมทั้งนั้นเลย <laughs> จริงไหมคุณนายน็อต <laughs> แปลก
พ่อใหญ่ พาแม่พิสมัยไปเต้นรำสิลูกไป
ได้ครับ นิด ไปเต้นรำกัน
อ้าวอย่างนี้ เออทำไมลูกไปดิไปไปไปเลยไปเลย คุณมาจาก ถ้าเกิดว่าลูกสาวผมไม่ยอมไปเลยนะ อุ้มไปเลยอุ้มไปได้เลยอุ้มไปได้เลยผมอนุญาตเอาเลยเลยเลย
คุณพ่อ
ไปสิลูกไป ไม่มีคู่เต้นนะ เต้นกับพี่ไหมน้อง
คุณมาจักรคะ ฉันว่า คุณไปชวนคุณพิสมัยเธอออกมาเต้นรำดีกว่าค่ะ
เธอจะให้ฉันเต้นรำกับคนอื่นได้ยังไง ในเมื่อเธอ เป็นภรรยาของฉัน
โอ้โห ดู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  ดูลูกสาวกับลูกเขยผมที่เห็นไหมนะโอ้โห สวย หล่อ ดูดีมีสง่าราศีนี่โอ้โหนี่พอสมกันนะสมกับเป็นกิ่งทองใบหยกเลยเนาะ เนาะ เนาะ
พิสมัย
แม่พิสมัย
พิสมัย
ไปไหน ไปไหน มา ดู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 ดิดูดู
พิสมัย
แม่พิสมัย แม่พิสมัยลูก
คุณแม่คะ ดิฉันจะทำยังไงดี มีแต่คนสนใจทั้งนั้น ฉันเกลียดมัน เกลียด เกลียด
ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวสมัย
ฉันเย็นต่อไปไม่ไหวแล้วป่านนี้ไม่ไหวอีกแล้ว
แม่พิสมัยใจเย็นเถอะนะลูก ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะทำให้นางวนิดามันอับอายขายขี้หน้าไม่ได้ แต่อย่าลืมสิ เรายังมีอีกแผนหนึ่ง
จริงด้วย น่าเชื่อเลยอะค่ะว่าในที่สุดฉันก็จะได้มาวิหารพระกลางน้ำตามที่คุณย่าท่านบอกจริงๆด้วย
แต่คุณใหญ่อะอาสาพาคุณนิดไปเอง
ไม่จริงฉันไม่เชื่อ
คุณพี่คะ
ไปนะ
พี่สมัย
มันดียังไงเหรอคะคุณพี่ถึงไม่เห็นแก่น้อง ไม่เห็นแก่คุณแม่เลย
ถ้าคุณคิดว่าฉันผิดที่ฉันพูดจาลบหลู่คุณแม่แล้วก็คนรักของคุณแล้วก็ เชิญตบฉันได้เลย โอ๊ยคุณประจักษ์
คู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง